สดแบบเต็มรูปแบบของพี่โบสุนิตากันสดๆในรายการของเรานะฮะ
คือสมชื่อธีมเลยจริงๆครับฮะให้ความคิดถึงได้ทำงานครับนะฮะก็ตอนนี้เท่าที่เรามองไปครับก็มีเขาเรียกว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะที่คิดถึงพี่โบมากๆเนี่ยนะครับได้มีโอกาสนะฮะมาเจอพี่โบตัวเป็นๆแล้วก็ได้ฟังกันสดๆครับโอ้โหเรียกว่าฟินกันไปเลยทีเดียวครับนะฮะก็เรียกว่ามันก็พี่โบนี่ก็เป็น
ใช่ครับ ฮะ ครับ ครับ
ตำนานอีกบทหนึ่งนะครับของวงการเพลงในบ้านเราเลยทีเดียว เรียกว่าอัลบั้มแรกของพี่โบนี่ยังไม่มีใครทำลายสถิติอัลบั้มนั้นได้เลย
ครับ
จริงเหรอฮะ
นะฮะ คือ ขายได้ล้านตลับในเดือนเดียวนะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็มาเขาเรียกว่า repackage นะครับทำหน้าปกใหม่เพิ่มเพลงเข้าไป
อ๋อ
ครับ
ปกติก็จะขายได้อีกประมาณนึงแต่ว่า repackage ทำปกใหม่เพิ่มเพลงอีกหน่อยนึงก็ล้านอีกล้านแบบ
อ๋อ
เป็นสองเท่าทวีคูณขึ้นไปอ่ะ
คือ Million Copy Celebration ก็ขายได้ล้านด้วยครับก็เลยมีอีกอัลบั้มหนึ่งออกตามมาอีก
เอ อดิ ใช่แล้ว
ก็ขายได้ดีอีก
ก็ขายเป็นล้านอีก
ขายเป็นล้านอีก
คือตอนนั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่าเจ้าแม่
นะ ครับ
ล้านตลับนะฮะ
ครับ
ฮะ
ฉายาเลยเดียวแล้วก็ต่อมาก็เป็นเจ้าแม่เพลงละครครับพี่โบร้องเพลงละครเยอะแยะมากมายเลยเดียวคือ
อ๋อ ครับ
เป็นสิบสิบอัลบั้มมาฮะรวมเพลงละครแล้วก็รางวัลอีกเยอะแยะมากมายครับเรียกว่าตลอดระยะเส้นทางกว่าเกือบ20 ปีเลยนะ
ครับ
ที่ในเส้นทางดนตรีนี้นะฮะก็ทำให้หลายคนเนี่ยครับผูกพันกับเพลงต่างๆของพี่โบเยอะแยะมากมายครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันแน่นอนครับว่าแต่ละท่านนะฮะที่เป็นผู้โชคดีที่ได้เข้ามาร่วมชมนะครับมาแสดงความคิดถึงพี่โบเนี่ยจะมีเยอะขนาดไหนและหน้าตาจะเป็นประมาณยังไงบ้างนั่นเองครับนะแล้วก็ว่าแล้ววัน
ใช่ครับ
ครับ
นี้ก็เป็น GMM Music Close Up ครับนะฮะกับมินิคอนเสิร์ตกับพี่โบสุนิตาเราก็เลยมาตั้ง
อืม
topic นะครับให้ลิงก์เรื่องราวเกี่ยวกับพี่โบกันดีกว่านะฮะ
อืม
topic ของเราในวันนี้ก็มีอยู่ว่า
ครับ ว่า
หนึ่งคำคิดถึงที่อยากบอกพี่โบสุนิตามากที่สุดนะฮะของคุณผู้ชมเนี่ยคือคำว่าอะไรส่งมาได้เลยครับทาง SMS 464 2888 นั่นเองครับของรางวัลของเรา
ครับผม
ครับ
ในวันนี้นะฮะเป็นเสื้อยืดจาก GMM Music ของเราครับที่มีลายเซ็นของพี่โบสุนิตาเนี่ยเซ็นไว้ให้แล้วเรียบร้อยสดๆนี่ครับผม
นี่ อ่า
น่ารักกันเลยทีเดียวครับ
ครับ
รวมถึงนะครับก็เดี๋ยวเราย้ำช่องทางการติดต่อสื่อสารกันอีกนิดนึงนะครับเผื่อใครที่อยากจะส่งข้อความมาหาพี่โบนะครับนอกจาก
ถูกต้อง ครับผม
SMS 4642888 แล้วเนี่ยก็โทรมาหลังไมค์ได้นะครับ
ใช่แล้วครับ
026658288-9 นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็แอปนะครับของ GMMZ นะครับผมแล้วก็ IG ครับนะฮะ
ครับ
@GMMmusic ครับผม
Facebook ด้วยนะฮะมาตามดูกันได้ครับที่ Facebook GMM Music ครับแล้วก็ดูรายการเราสดๆผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยนะฮะที่ www.gmmmusic.com/live ครับวันนี้วัน GMM Music Close Up นะฮะเดี๋ยวเราจะพยายามรีบไปเร็วหน่อยละกันจะได้ไปชมโชว์พี่โบกันแบบเต็มๆนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่พลาดคอนเสิร์ตหรือว่ายังเขาเรียกติดตาตรึงใจประทับใจเหลือเกินนะฮะกับคอนเสิร์ตรวมเขาเรียกว่าวงร็อกเยอะมากครับเป็นตำนานของร็อกนะฮะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับกับ
ครับ อืม
G16 Jinny 16 ปีแห่งความร็อก Jinny Fest นั่นเองครับ
และตอนนี้นะครับ DVD ก็ออกมาประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะวางแผงให้ได้จับจองกัน 28 สิงหาคมนี้นะครับแล้วก็ด้านในกล่องเนี่ยบรรจุไปด้วย DVD ทั้งหมด 4 แผ่นครับพี่น้องฮะเต็มอิ่มนะฮะเรียกได้ว่าทุกบรรยากาศในคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่คุณไม่พลาดแน่นอนพร้อมด้วย
ครับ
photobook อีก 4 สี 60 หน้า
โอ้โห
รวมภาพแห่งความประทับใจความทรงจำนะฮะ
สีนี่มีขาวดำชมพูแล้วก็ม่วง
น่าจะหนามาก ไม่ใช่
ไม่ใช่สีเป็นเทคนิคทางการพิมพ์
อ๋อครับผม
เรียกได้ว่าเป็นสีที่อิ่มและสวยงามมากๆนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่ไงล่ะ
แน่
แล้วก็ความคมชัดระดับ HD นะครับ
ใช่แล้วนะฮะก็โอ้โหชมกันแบบต่อเนื่องครับชัดแจ๋ว
สุดยอด ราคาพี่ราคา
ราคาครับนะฮะ
ครับ
400 บาทครับแต่ถ้าคุณซื้อวันนี้ลดทันทีเหลือ399 บาทครับผม
โอ้โหเป็น
ลดให้
โห
โปรโมชั่น
พิเศษเลย
รถ
สุดยอด
ทีเดียว
แพงจังเลย
ซื้อวันนี้ไม่ได้ที่เขาออกวันที่28
นะ ครับ
สิงหา
ใช่ขอโทษทีวันพุธครับผม
ถูกต้อง
นะ
นะฮะก็อย่าลืมนะครับใครที่เป็นขาร็อกนะฮะหรือว่าอาจจะพลาดในวันนั้นนะครับยังไงก็
เล็กๆน้อยๆไม่ยอมบอก มีคนละเอียด บทจะละเอียดก็ละเอียด
อะไรเนี่ย
อะไรนะฮะ
พี่ยัง
โอ้ยคนขาล็อกนี่
วันนี้ไม่ได้ดูค้างนะพี่นะ
ห้ามพลาดจริงๆ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนั้นแบบเมามันมากแล้วก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งมิติคอนเสิร์ตที่แบบว่า
อ่า
ต้อง
ยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้นะกับการ random ที่เราไม่รู้เลยว่าศิลปินที่คุณชอบเนี่ยจะขึ้นตอนไหน
ครับ แล้วจะร้องเพลงอะไร
แล้วเพลงแล้วจะร้องเพลงอะไร
ครับ
ขึ้นมาบางทีไม่ได้ร้องเพลงตัวเองด้วย
อ๋อ
นะเพราะเขามีกิมมิคภายในงานอีกต่างหากครับห้ามพลาดเลยเดียวนะฮะเตรียมรอซื้อเก็บกันได้วันพุธนี้เป็นต้นไปนั่นเองครับ
ครับ
ครับ
ส่วนตอนนี้เรามี teaser ครับ
เพลงอะไรฮะ
นะฮะเพลงของสองสาวนิวจิ๋วกับเพลงที่มีชื่อว่าเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันครับเขาบอกว่าเพลงนี้สองสาวนี่แทบจะไม่ได้ร้องเลยฮะ
ครับเต้นอย่างเดียวเต้นยับ
โอ้เต้นอย่างเดียวครับอย่างกับอยู่ทองหล่อ RCA
โอ้โหขนาด
ไม่ใช่
โอ้ดู
นั้น
คือต้องบอกว่านี่เป็นก็เหมือนกับ
คลิปที่สวยงาม
ก็ครบรอบ10 ปีแล้วนะที่เขาอยู่แบบกับการตั้งแต่ The Star 1นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าหลายๆคนคงจะรู้สึกว่าเฮ้ยสองคนนี้
อ๋อตั้งแต่ The Star 1 นะ ฮะ ครับ
เหมือนขาดใครไปคนหนึ่งไม่ได้ ก็ต้องอยู่กันทั้งสองคนเพราะฉะนั้นเพลงนี้ผมเชื่อว่า
ครับ
ด้วยชื่อของเพลงด้วยนะแล้วก็ด้วยการที่แบบ เขาเรียกว่าปล่อยออกมาในตอนนี้พอดีก็เหมือนกับจะเป็นการบอกเล่าให้ฟังว่าสองคนนี้เนี่ยเขาไม่มีทางขาดกันได้และอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่สามารถขาดแฟนเพลงได้เหมือนกันนี
ฮะ อ๋อก่ลายมาเป็นชื่อเพลงนี้ครับเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันเดี๋ยวไปชม
ครับผม ถูกต้องครับ
teaser กันก่อนเลยฮะ ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย GMMZ นะครับกล่องแห่งความสุขครับครบเครื่องเรื่องบันเทิงนะครับมีจำหน่ายที่ร้านค้าทีวีดาวเทียมและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศสมัครได้เลยนะฮะ1629
เย่
นะครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีหลากหลายนะครับโปรแกรมดีๆนะฮะในหลากหลายช่องของ GMMZ ของเราเนี่ยนะให้ได้ติดตามชมกันครับอย่างใครที่ชอบหนังเนี่ยในเดือนนี้โอ้โห
ครับ
Fox Movie เขาจัดหนักจัดเต็มครับเพียบเลยทีเดียวนะโอ้เมื่อต้นเดือนนี้ก็มี Snowpiercer นะผมได้ดูนะไอ้ที่บนรถไฟที่วิ่ง
ครับ
ครับที่เป็นหนังที่กำกับ
ทั่วโลกอะฮะ
สนุกสนุก
โดยผู้กำกับเกาหลีแต่ว่าเป็นโป
ใช่นะ
รเจกต์แบบฮอลลีวูด
แล้วรู้สึกว่าวันที่
ใช่ครับ
30 นี้นะ Fox Movie Premium จะมีทอเทพเจ้าสายฟ้าที่ชนโลงเนี่ยนะก็เอามาให้ฉายมาให้ได้ดูกันด้วยโอ้เรียกว่ามีหนังครบทุกเกรดเลยทีเดียวให้ดูกันโดยเฉพาะหนังชนโรงหนังเจ๋งๆนะใครที่ชื่นชอบหนังนี่ก็นี่เป็นหนึ่งใน
ครับ
จุดเล็กๆของความบันเทิงทั้งหมดใหญ่ๆใน
ครับ
GMMZ ของเราครับยังมีอีกหลากหลายช่องเลยเดียว
ใช่ครับยังมีช่องอีกมากมาย
ใช่ครับนะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับทาง
นะฮะ
GMMZ นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะก็คงจะพลาดไม่ได้ไม่อยากให้พลาดกัน
ครับผม
นะครับ
นะฮะก็ยังไงช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ GMMZ กล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิงครับมีจำหน่ายที่ร้านค้าทีวีดาวเทียมและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับใครสนใจก็สมัครฮะโทรไปที่ 1629 นั่นเองครับผมส่วนตอนนี้เรามา
ครับ
ครับ
ปิดเบรกนี้กันด้วย teaser เพลงใหม่ของพี่บอย Peacemaker กลับมาแล้วครับท่าน
<laughs>
แน
พี่พูดนึกว่าเป็นชื่อเพลงเลย
หลังจากที่ แฟนๆรอคอยมานานตอนนี้พี่บอยก็กลับมาแล้วนะครับแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ก็เป็นรูปลักษณ์ใหม่มีการเต้นมีแบบแนวออกจิโก้นิดๆมีการขยับสเต็ปเท้าอย่างนี้
มีเต้นด้วยเหรอ
คือไม่ใช่ช้าๆซึ้งๆเศร้าๆอะไร
นะ
ครับ
เหมือนที่เราคุ้นเคยก่อนหน้านี้
เพราะว่าปกติเนี่ยพี่บอยเขาจะมีเขาเรียกว่าจุดเด่นในเรื่องของเพลงช้าและเพลงอกหัก
ใช่ ถูก
นะ
แต่อันนี้คือมาแนวใหม่นะก็ต้องไปดูกันนะครับว่า
ครับ
teaser เพลงนี้นะครับเพลงที่ชื่อว่าลองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นะครับช่วงนี้นะสนับสนุนโดยครับ KK Box ครับแอปพลิเคชันนะครับของการฟังเพลงครับผมนะฮะให้คุณฟังเพลงได้ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับโหลดได้เลยครับที่ App Store นะครับผมแล้วก็ Play Store ครับผม
ใช่แล้วครับนะเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวอย่างเพลงใหม่นะครับของวง
ใช่แล้วฮะ
The Years นั่นเองครับนะกับเพลงที่มีชื่อว่าคืนที่ฟ้าสว่างฮะ
ครับ อือฮึ
วัน
ต้องบอกว่าเป็น teaser มากกว่าเป็นตัวอย่างนะพี่เพราะว่ายังไม่มีเพลงให้เราฟังเลย
ครับผม
<laughs> ทำไม
เมื่อสักครู่นะครับก็เป็น
พี่ขัดกันเองทำไม
ผมขอโทษครับพี่
teaser นะฮะของเพลงของ The Years นั่นเองนะครับเป็นเพลงใหม่นะฮะกับการเปิดตัวค่าย
โอเค ครับ
Genie Records ของเรานั่นเองครับกับเพลงที่มีชื่อว่าคืนที่ฟ้าสว่างครับนะฮะเป็น
อ่าฮะ ครับ
teaser ครับยังไม่ใช่ตัวอย่างนะครับผม
ใช่ครับ
นะแต่ว่าเราไม่ต้อง
ถูกต้องแล้วฮะ
รอดูตัวอย่างนะครับเพราะว่าวันพฤหัสนี้เลยได้ดูแบบเต็มๆครับนะกับการ
อ่า
อ๋อเต็มๆเลยอะฮะ
ครับ
premiere MV ครับที่รายการของเรานั่นเองครับ
ครับที่ได้ในจักรวาลครับผม
ครับห้ามพลาดเด็ดขาดวันพฤหัส
ใช่
สองคนนี้คงไม่มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมฮะ
นี้นะฮะ
ไม่มี
ไม่มี
โอ้สบาย
รักกันมากเลยต้องมีการแก้ให้กันตลอด
ครับ ดีครับมีหน้าต้องให้ผมมานั่งขั้นตลอด
จะได้ถูกต้อง
ถูก
นะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
โอเคครับผ่านพ้นไปเรื่องของ teaser
เอางี้ขั้นไปด้วย
อ่ะ
นะฮะตอนนี้ครับก็มาเป็นช่วง
ครับ
Open Up นะครับก่อนที่เราจะได้ไปชมคอนเสิร์ตการแสดงสดของพี่โบสุนิตากันสดๆเนี่ยตอนนี้เรามีความเจ๋งของแอปพลิเคชัน
ใช่ ต้องครับ
KKBOX มานำเสนอทุกคนนะฮะ
อืม
ทำไมฮะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าใน KKBOX เนี่ยมีคลังเพลงทั้งเพลงไทยเพลงสากลเนี่ยเยอะมาก
ครับ
อ๋อ
แล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยมี พี่โบจะมาเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมเราก็ต้องมีการเตรียมตัวฟังเพลงของพี่โบก่อน
อ่าฮะ ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้จะไปหาฟังเพลงจากพี่โบที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ครับ
ครับ
KKBOX นะฮะ search เพลงของพี่โบเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ
ครับ
search ให้ดูสดๆเลยนะฮะ
แต่ก่อนอื่นนะฮะเราต้อง login ก่อนครับพี่
ครับ login แล้วครับ
เราต้อง login ของเราโอ้โหพี่แม่คนอื่นเขายังไม่เคยใช้ไง
อ๋อขอโทษครับ
ถ้าใครที่เพิ่งโหลดมาแล้วยังไม่เคยใช้
อ่ะโหลดแอปพลิเคชันจาก App Store และ
นะ ถูก ต้อง
Play Store นะฮะ
สบายพิรุธนี่แหละ
ดีครับนะฮะต้อง login ก่อนนะครับ
สบายใจเลย
ครับ
login เข้าไปนะฮะแล้วก็ค่อยไปที่ช่อง search ซึ่งจะเป็นรูปนี่ครับนี่ฮะค้นหาครับนี่
กดค้นหาครับรุดครับ
ครับจากนั้นก็พิมพ์ชื่อของพี่โบลงไปครับผมพี่คุยครับพิมพ์เลยฮะ
โอเคครับ
พวกพี่รุธเป็นพี่รุธน่าจับเครื่องมากกว่า
โอ้โหขอโทษครับ
ทำไมล่ะฮะ
อ๋อเปล่าไม่มีไรผมไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรครับ
อ่ะ สระโอบอใบไม้
ครับ
นี่ฮะเฮ้ยกดแค่ชื่อพี่โบนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะฮะโบสุนิตาตรงนี้
ครับ อ๋อพี่ไม่พอใจใช่ไหม
แล้วก็กดเข้าไปพี่โบสุนิตานี่นะฮะ
ครับ
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ก็จะขึ้นมา
นี่ครับมาแล้วฮะ
นี่ฮะ
โอ้โห
ต้องบอกว่ามีเพลงพี่โบตั้งแต่เพลงแรก
มี
อัลบั้มแรกเลย
ขึ้นชื่อมาเป็นศิลปินก่อนเรากดเข้าไปที่ศิลปินพี่โบสุ
อ้าวเหรอโอ้โหข้ามขั้น
ครับ
นิตานะครับ
ครับผม
พี่รุธขอโทษพี่คุยด้วยครับพี่รุธผิดนะเมื่อกี้ครับผม
โทษนะครับ
ดูเราโลกๆกันมากเลยนะวันนี้
ใช่ครับ
นี่ฮะแล้วก็จะมีนี่ครับมีทั้งอัลบั้มนะฮะศิลปินที่ใกล้เคียงแต่ว่าตอนนี้เราเข้าไปดูอัลบั้มอื่นๆของพี่โบ
อ๋อ โอ้โห
โอ้
คือมีครบตั้งแต่อัลบั้มแรกนะ
ครบเลยนะ
พี่น้องครับ
อัลบั้มรวมฮิต
ตั้งแต่อัลบั้มแรกยัน remaster ยันรวมฮิตของพี่โบทุกอัลบั้มมีในนี้หมด
ครับ
ลองกดฟังสักเพลงไหมฮะ
เลย
สักเพลงครับ
ผมชอบเพลงฉันจะจำเธอแบบนี้อะฮะ
ครับ ฉันจะจำเธอแบบนี้อยู่ในอัลบั้มซูเปอร์โบ
มีไหม
จำได้ด้วยโอ้โห
โอ้โห วันนี้พี่ขุยเขาทำงานบ้าน
พี่ขุยเขาทำการบ้านมาเว้ย
พี่รุ้ต้องขอบคุณพี่ขุยเขาครับ
นี่ฮะ นี่เพลงโปรด
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณพี่ขุยด้วยนะครับ
ของพี่ โตโต้นะครับลองฟังกันดู
เพลงนี้ยุคนี้ผมว่าไม่รู้จะรู้สึกยังไงกันแล้วนะ
ครับ
แต่ยุคนั้นคือแบบอารมณ์แบบแฟนไปเรียนเมืองนอกหรือแฟนแบบ
อารมณ์แบบตอนจะจบม.3
ไปอยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ยจะแยกจากกันน่ะแล้วมันไม่มี
ก็จะ ฟังเพลงนี้กัน
ไฮไฟไม่มี Facebook ไม่มี Instagram ไม่มี
ไม่มีไลน์
Line ไม่มี WhatsApp ไม่มี MSN ไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
เลยอ่ะจดหมายอย่างเดียวอ่ะยุคนั้นอ่ะ
โทรเลข
โทรเลขอ่ะอันนั้นไวสุดแล้วอ่ะ
ใช่ โอ้โหโดน
ตอนนั้นมีค่ามากเลยนะเพลงนี้มันแบบว่าแบบ
ใช่ครับ พี่โตดูอินนะ
แต่ตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะ ตอนนี้ อะไรนะ
ดูอินนะพี่นะ
อินผมโตมากับพี่โบเลยฮะ ที่เคยบอกไงว่าถ้าผมไม่เข้าสู่ยุค
นี่ฮะ
alternative ฟัง Modern Dog ฟังอะไร
ครับ
ผมเป็นตุ๊ดไปแล้วตอนนั้นนะ
จากการฟังเพลงของพี่โบ
ใช่เพราะพี่สาวเอาเพลงพี่โบมาให้ฟังเยอะมากเพราะเพลงพี่โบแบบเพราะๆหวานๆ
ครับ อ่ะ
นี่ฮะก็เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปหาซีดีมาให้แบบ
โอเค
ถูกต้อง
ว่าหนักมือสามารถทุกสิ่งอย่างใน search ได้ใน KK Box
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็คุณภาพเสียงแบบดีมากๆนะฮะเสียงที่คุณได้ยินรายละเอียดของเครื่องดนตรีทุกอย่างได้ยินยันเสียงลมหายใจของพี่โบ
ถูกต้อง ใช่ครับ โอ้โหที่สำคัญเลยนะฮะก็คือเมื่อเราฟังไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับเพลงจะถูกโหลดเก็บเข้าไปในมือถือของเรา
ครับ ครับ
คราวหน้าเนี่ยพอเราเปิดปั๊บเนี่ยก็จะไม่ต้องโหลดแล้ว
ใช่
ฟังได้เลย
จะโหลดเข้าไปอยู่ในตัวแอปเนี่ยแหละฮะก็จะไปเปิดฟังแบบออฟไลน์หรือว่าไม่ได้ต่อ
ถูกต้อง
Wi-Fi ไม่ต่อเน็ตอะไรก็ยังฟังได้ครับนะนี่ก็เป็นอีกความพิเศษนะครับของ
ถูกต้อง ใช่ครับผม
KK Box นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นใครสนใจครับไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ App Store แล้วก็ Play Store นั่นเองครับแล้วก็พิเศษสุดๆด้วยนะฮะใครที่เป็นลูกค้า
Play Store ครับ
AIS ครับก็มีสิทธิพิเศษนะฮะจากทาง KK Box ครับนะฮะก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับโดยการโทรไปที่ดอกจัน888ครับหรือว่าตรงไปที่นะฮะ AIS Shop ได้เลยนะครับช่วงนี้ไงต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับ KK Box นะฮะแอปพลิเคชันของการฟังเพลงครับให้คุณฟังเพลงได้ทั้งไทยสากลที่เดียวครบเลยเดียวครับดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นั่นเอ
เจ
ง นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะปิดเบรกกันด้วย
ครับ
ครับ
เพลงน่ารักน่ารักจากคุณดาโดฟินที่มิวสิกวิดีโอเนี่ยโอ้โห
จัดจ้านมากครับสี
เป็นตาแสบตามากเลยเดียวนะแล้วก็แดนซ์สนุกสนานเลยแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าครับเรา
ใช่ครับ
เบรกหน้าครับ
จะกลับมา กับ GMM Music Close Up ของเรานะฮะ
ครับผม
ให้ความคิดถึงได้ทำงาน
ใช่เดี๋ยวจะไปดูพี่โบโชว์สดๆแล้ว
เย่ ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นผู้ชมเตรียมตัวให้พร้อมครับนะไปวอร์มอุ่นเครื่องกันก่อนกับหนึ่งเพลงนี้จากคุณดานเดลฟีนครับรักเอ่ยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปชมพี่โบกันฮะ เอาละ ครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อนะฮะกับ
ครับผม
Live@G Special นะครับ
ครับผม
ฮะ
กับ GMM Music Close Up ของเรานั่นเองนะครับมาก็ช่วงนี้สนับสนุนโดยดอกจัน1
ครับ
2 3แกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่ครับคุณผู้ชมครับตอน
ครับ
ฮะ
นี้ด้านหลังของเรานะฮะเป็นด้านหลังของคุณผู้ชมครับที่กำลังมายืนเฝ้ารอดูนะฮะพี่โบสุนิตาในวันนี้นั่นเองครับโอ้โห
ต้องครับ
มวลมหาประชาชนเยอะมาก
บรรยากาศนี่ ต้องคึกคักนะครับน่าแจกซองกฐินมากเลยทีเดียว
ไม่ใช่พี่
พูดกันตอนนี้
น่าจะได้หลายซองกันเลยทีเดียวนะครับผม
ผมว่าใช้เสียงหน่อยดีกว่าพี่
ใช่แล้วนะขอเสียงแฟนคลับนะของพี่โบหน่อยแล้ว
โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับงั้นเราไปดูโชว์พี่โบแล้วกันครับส่งไปเลย
สวัสดีครับพี่โบครับพี่จอยครับสวัสดีครับโอ้โห โอ้สุดยอดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
สุดยอดครับผม
นะ คือดูไปแล้วเราน้ำตาจะไหลไปด้วยนะ
ครับ
ใช
คิดถึงบรร่ยากาศตอนที่ได้ฟังเพลงพี่โบตอนที่เราเป็นเด็กๆแล้วได้กลับมาฟังอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ทันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับพี่ทัน
ทันนะคะโอเค
เห็นหน้าหนุ่มๆแล้วไม่กล้าถามว่าทันหรือเปล่า
ครับ
ทันครับพี่
ทันครับทันครับ
เนาะแล้วก็วันนี้โอ้โหทุกคนมานี่ก็ครบทุกวัยกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวยังไงตอนนี้ผมว่า
ครับ
ครบทุกวัยรุ่นกันหมดเลยนะครับ
แฟนคลับพี่เสียหายนะคะทัก
วันนี้เราต้องเลือกคำดีๆหน่อยพี่ต้องเลือกคำดีๆหน่อย
เออ ครับ
นี่เป็นแฟนคลับยุคโซเชียลทั้งนั้นเลยวัยรุ่นทั้งนั้นเลยทีเดียว เนี่ยทีมงานของเรานะฮะที่ห้องน้ำก็เตรียมที่จับไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ไม่ใช่
เผื่อล้มเผื่อล้ม
ขนาดนั้น
อันนั้นโหดเกินแล้วเดี๋ยวยังไงตอนนี้ให้พี่
ครับ
ฮะ
โบเนี่ยไปเบรกพักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับนะฮะอาบน้ำกินข้าวนะครับนวด
อ่ะ ครับ
อาบน้ำ
เท้า
ข้าวเลยเหรอ
ครับผม
ขนาดนั้นมีเวลาขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันกับพี่โบกันแบบเต็มๆนะฮะแต่ว่ายังไงช่วงนี้ต้อง
ครับ
ครับ
ขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับดอกจันของ3แกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่ตอนนี้เบรกสั้นๆเดี๋ยวมาลุยกันต่อกับ
ครับ
Live@G สักครู่เดียว
คือ
เอาเท่านี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวเป็นลมนะครับผม
ถ้าครับผม คือถ้าเดินออกไปนี่พวกเราหูฟังอะไรไม่ได้ยินเลยนะ
ทำไมพี่
เสร็จแล้วนะฮะก็วันนี้พิเศษจริงๆครับกับ
เสียงดังมาก ครับผม
GMM Music Close Up ของเรานะครับก็เดี๋ยวใครกรี๊ดเสร็จแล้วนะฮะทางทีมงานเรามีน้ำขิงให้เนาะเดี๋ยวจะส่งต่อให้
ครับ
ห่วงใยในสุขภาพ
ใช่
นะฮะ
แล้วก็นี่ครับโอ้โหได้เจอกับพี่โบครับจนเป็นแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้ฟังครับคือพี่โบเป็นไอดอลให้กับใครหลายคนเยอะมากเลยแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนในนี้ก็จะมีคำนี้ติดปากกันว่าโตมากับเพลงของพี่โบทั้งนั้นเลยทีเดียว
ครับ ครับ อืม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะทุกคนใช่ไหมฮะ แล้วแต่พี่
ทำไมทุกคนดูสับ
น้องๆในห้องส่งทุกคนโตมากับเพลงพี่โบ
ยังสับสนอยู่
ดูไม่ได้ไปด้วยกันเลยเดียว
นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกสดๆตอนนี้ดีกว่าเพิ่งผ่าน
ครับ
ค่ะ
พ้นไปกับการเล่นคอนเสิร์ตเมื่อกี้ในรอบกี่
ค่ะ
ใช่ครับ
ปีครับพี่
โอ้ของโบนี่ถ้าไม่ได้เจอกับแฟนคลับนี้ประมาณ7 ปีได้ค่ะ
7 ปี
โอ้โห
7 ปีค่ะ
เป็นไงครับ
ครับ
ตื่นเต้นยังไงไหมฮะ
ปลื้มปริ่มค่ะ
<laughs> เริ่ม
ปลื้มปริ่มมากๆดีใจมากที่ทุกคนแบบคือไม่ตอนแรกโบไม่ได้คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เสียงกรี๊ดเสียงตอบรับดีขนาดนี้วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆ
ครับ
แล้ววันนี้ก็พิเศษสุดๆมากด้วยเพราะว่าได้ทราบข่าวว่าพี่โบก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อเช้าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ้าวจริงเหรอฮะ
ใช่พี่โบป่วยเมื่อเช้าแล้วก็คือวันนี้ก็เขาเรียกว่า
อ๋อฮะ
เรียกว่ากั้นใจมาร้องให้พวกเราได้
นี่เราไม่รู้สึกถึงความป่วยในเสียงของพี่โบเลย
กลั้นใจ
เออนั่นน่ะสิ
มีบ้างนะโบร้องไปโบก็รู้สึกนะว่าแบบโน้ตนี้ปลิ้นโน้ตนี้เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องโชว์ต่อค่ะให้จบ
ครับ
นั่นเองนะครับวันนี้โอ้โหต้องขอขอบคุณพี่โบมากๆ
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
เลยทีเดียวนะครับก็มาพูดถึงเพลงที่วันนี้พี่โบเลือกมาร้องเนี่ยนะฮะมีเพลงไหนที่อินมากเป็นพิเศษแล้วแบบโอ้เพลงนี้ไม่ได้หยิบมาโชว์นานมากแล้วหรือว่าเคยมีเขาเรียกว่าความฝังใจกับเพลงนี้เมื่อเคยโชว์ในอดีตแล้วมี
อืม ความฝังใจ
ฝังใจ
เหตุการณ์มีอะไรอย่างเงี้ย
เช่นยังไงฮะ
มันแปลว่าอะไรความฝังใจ
มีไหมฮะ
ก็ที่ชอบมากทุกครั้งเวลาเล่นคอนเสิร์ตก็จะเป็นเพลงฉันรู้อะค่ะเพราะ
ครับ
อืม
เวลาร้องแล้วมันรู้สึกเพลงนี้มันตั้งแต่ทำมาคือเพลงนี้เป็นตัวเองที่สุดละ
อ๋อ
ค่ะมันออกร็อกๆหน่อยซึ่งเราชอบร็อกมากแต่หน้าเราหวานไง
ครับอืม อ๋อ
หลังเลยต้องมาร้องเพลงป๊อปเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเวลาร้องโชว์แล้วมันบิวได้
เน้นเพลงแฟนเลย
มันบิ้วค่ะ
อารมณ์ได้สะใจ
อ่าใช่
มันบิ้ว
เพราะมันเป็น part ของความเป็นร็อก
ยิ่งคอนเสิร์ตใหญ่ๆมันยิ่งแบบขึ้นของมันขึ้น
ของขึ้น
<laughs> ของมันขึ้นองค์มันลงอะไรเงี้ย
จัดวันนี้จัดมาเพลงแรกเลย
ครับผมนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฮะก็คืออาจจะมีการปีนเสาเหมือนอะไรอย่างนี้ได้เลยเหมือนพี่ตู่
ใช่แล้วพี่
อันนั้นโหดเกินเนาะ
หดไป
ไม่ไหว
นะทีนี้มาพูดถึงเพลงใหม่ที่ปล่อยออกมานี้หน่อยดีกว่านะครับให้ความคิดถึงได้ทำงาน
ครับ อืม
ค่ะ
นี่เพลงนี้เป็นไงมาไงถึงได้กลับมาทำเพลงนี้
ให้พี่ปอนเราบ้างนิดนึงค่ะ
ออกมา
เอาเริ่มจากเมื่อสองเดือนก่อนเอ้ย2 ปีก่อน2ปีก่อนพี่ปอนทำคอนเสิร์ตครับเป็น
2 ปีไหมคะพี่
ครับ
คอนเสิร์ตที่โชว์กับ โชว์ทั่วประเทศเลยนะชื่อ The Producer Concert
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญเป็นน้องๆที่ทำงานร่วมกันมานะครับก็มีคนแรกเลยคือน้องโบ
อืม
มีน้องลีเดียมีน้องหนูนาหนึ่งธิดาแล้วก็
ครับ
Cat
มีแคทริยาอิงลิชนะครับ
Cat English
อืม
เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันก็คนดูก็ชอบมากนะครับผลตอบรับดีมากแต่สิ่งที่ทำให้พี่แปลกใจก็คือในทุกคอนเสิร์ตเลยเพลงที่คนดูร้องตามกันดังลั่นที่สุด
ครับ
คือเพลงฉันรู้ของโบที่แปลกใจเพราะเป็นเพลงที่เก่าที่สุดในคอนเสิร์ต
ค่ะ เก่าที่สุดในโชว์
เป็นเพลงแรกของพี่โบเลย
นึกว่าคนดู
ใช่เก่า
เก่าที่สุด
เขาจะลืมกันไปแล้ว
ที่สุด
ครับ
หรือว่าเกิดไม่ทันแต่ว่า
ครับ
อืม
ปรากฏว่าคนดูที่มาดูหลายๆคนก็เกิดไม่ทันแต่เขาร้องตามได้หมดเลย
ร้องดังจริง
โดยอัตโนมัติเนี่ยฮะ
ก็แปล นะฮะแปลว่าเขาได้ยินเพลงนี้อยู่ตลอดเวลาแปลว่าถึงทุกวันนี้เพลงนี้ก็ยังถูกเปิดอยู่ตามวิทยุหรือตามที่ไหนยังมีคนคิดถึงเพลงนี้อยู่
<laughs>
อืม
ใช่
นี่คือการกลับมาร่วมงานกันนี้เป็นนับตั้งแต่อัลบั้มแรก
เพราะฉะนั้น ใช่ครับตั้งแต่
ค่ะ
แล้วเว้นว่างมาจนถึงเพลงนี้เลยฮะ
อัลบั้มแรก 16 ปีไม่ได้
16 ปี
โอ้โห
เจอกันเลย
ไม่เจอกันเลย
โอ้โห
คือถ้ามีลูกก็โตแล้วครับ16 ปี
ใช่ค่ะวัยรุ่นเลยทีเดียว
นี่กลับมาร่วมงานกับพี่โบอีกครั้งหลังจาก16
ครับ
ปีนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมฮะ
ตัวใหญ่ขึ้นนะโบตัวใหญ่ขึ้น
เปลี่ยนไป ก็ ในการทำงานนะครับ
ครับ
โบเขาก็เก่งขึ้นเพราะว่าตั้ง 16 ปีแล้วก็ได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะนะเก่งกว่าตอนเป็นเด็กนี่เยอะนะฮะก็มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาในการทำงานมากขึ้นเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
นั่นเองครับแล้วก็ทำเพลงนี้ออกมานี่
อืม
พี่โบได้ไปเช็ค feedback อะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะผลตอบรับของ
ก็เมื่อกี้ก็แอบเช็คอยู่ตอนที่ร้องเนี่ยค่ะ
เนี่ยถามนี่เลยถามนี่เลย
เป็นไง
ชอบไหมค
ถามแฟนคลับ
บ้างฮะได้ฟังเพลงใหม่พี่โบรู้สึกไงกันบ้างฮะ
ะ ชอบไหมโหลดหรือยัง
นี่
ใครโหลดแล้วขอมือหน่อย
เอ
มีบ้างมีบ้างขอบคุณมากๆค่ะ
๊ กลับไปโหลดนะฮะ
คือคำชมพี่โบไม่เอาครับเอา
เอาโหลดค่ะ
เอาโหลด
ดีกว่า ตรงนั้นชื่นใจกว่าเยอะ
คำชมที่แท้จริงคือการสนับสนุนของจริง
ครับ
ใช่
ครับ
ถูกต้องนั่นเองครับทีนี้วันนี้เราให้
ครับ
topic กับคุณผู้ชมไปด้วยนะฮะว่าหนึ่งคำคิดถึงที่อยากบอกพี่โบมากที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะทาง
ใช่ครับ ครับ
SMS 4642888 นะครับตอนนี้ก็
นี่เราเลือกมาแล้วครับส่วนหนึ่ง
ส่งมาเพียบเลยทีเดียวครับมาลองอ่าน
ครับ
นี่ครับ
ให้โบฟังกันหน่อยดีกว่านะฮะ
นะฮะพี่คุยก่อนเลยพี่
ทางฝั่งผมนะครับบอกว่า
ครับ
อย่าไปไหนอีกนะคะพี่โบขา
ครับ
อืม
อย่าไปไหนนะครับพี่ครับ
อย่าหายไปนาน ประมาณว่าอย่าหายไปนานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อย่าหายไปนาน
หายไปนาน
โอเคค่ะค่ะ
เหมือนกลัวพี่โบจะหนีไปต่างประเทศเลยทีเดียว
เนาะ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 
อ๋อยังไม่หมดครับพี่บอกว่าขอบคุณที่กลับมา
นี่
นี่
ครับ
อย่างนี้ถามแทนคุณผู้ชมได้ครับว่ากลับมาครั้งนี้คือซิงเกิลนี้จะต่อยอดต่อไปเป็นซิงเกิลต่อไปเป็นอัลบั้มอะไรอย่างนี้เลยไหมฮะ
ครับ
ก็จริงๆส่วนตัวโบเนี่ยโบกลับมาทำงานเต็มตัวแล้วล่ะหลังจากที่หายไปนานก็อันนี้ก็เต็มที่แล้วค่ะแต่ว่าซิงเกิลต่อไปก็ต้องรอดูกันไปว่าจะมีออกมาเมื่อไหร่แต่ทำออกมาแน่นอนค่ะ
ครับ
ต้องหาพี่ปอนนี่แหละครับ
อยากฟังหรือเปล่า
นี่ไง
นี่ต้องดูพี่ปอนด้วยนะคะพี่ปอนรอดูกระแสจากทุกคนอยู่ว่า
ครับ
ครับ
เพลงนี้ออกไปเป็นยังไงถ้าดีก็
รอถามนี่ครับว่าถ้าอยากฟังก็จะทำ
ผมว่าได้ฟังแน่นอน
โอ้ยคนรอขนาดนี้ ต้องมาแล้วครับพี่ครับนะคำถามต่อไปฮะมี
ครับ
ครับทางรุจเป็น
อีกไหม
ผมว่าจริงๆต้องบอกว่าที่ส่งมาส่วนมากก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็จะพูดถึงเรื่องที่
ไงบ้างฮะ ครับ
คล้ายๆกัน
ว่า อย่าหนีไปไหนนะให้กลับมาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมบอกว่าเรามีไมค์พิเศษ
ค่ะ
อืม
หืม
นะ
ครับก็คือเราเป็นไมค์พิเศษที่เราอยากจะได้ความรู้สึกนะครับจากคนที่อยู่ที่นี่นี่ให้พูดแบบความรู้สึก
อืม
ออกมาเลยให้พี่โบได้ฟัง
แสดงว่าเขาต้องคิดถึงจริงๆไม่งั้นเขาไม่มาถึงที่นี่
ใช่ ถูกต้อง
เอาละครับเป็นช่วงเวลานะฮะให้พี่ๆทุกท่านในนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
ได้ออกทีวีครับ
ไม่ใช่ความรู้สึก
วันนี้สิ่งสำคัญที่สุด
ครับผม
ความรู้สึก
ความรู้สึกด้วยแต่1 นาทีต่อจากนี้ไปเรา
ครับ
ครับ
จะเบรกให้ทุกคนโบ๊ะหน้ากันก่อนนะครับผม อันนั้นก็เวอร์เกินนะ
แต่ว่าพวกเราก็จะไม่เลือกกันเองนะครับเพราะ
ใช่
ค่ะ
ว่าถ้าพวกเราเลือกกันเองเนี่ยอาจจะแบบจิ้มผิดจิ้มถูกไม่รู้จักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นให้พี่โบครับเป็นคนเลือกครับผมว่าอยากจะฟังความรู้สึกจากใครครับผมนี่
เหรอคะ เล็งเลยนะคะมีใครมีคำถามในใจไหมคะ
มีใครอยากจะถามพี่โบอยากจะ
มีใครอยากพูดอะไรกับพี่โบไหมครับ
มีไหมฮะ
บอกความรู้สึกยกมือได้เลย
นั่งกันเลยดีกว่ามา
ทำไมเดี๋ยวนะฮะทุกคนดูแบบว่า
นะครับ
ตัวเล็กเลยอ่ะ
ดูเหมือนว่าเราเป็นอาจารย์ใหญ่ไงเนี่ย
ครับพี่โบครับเชิญไมค์ครับผม
มีใครมีใครพร้อมบ้างไหมคะ
ออกทีวีนะครับผม
ออกทีวีนะจ๊ะน้องจ๋า วัน น้องจ๋าช่วยรับไมค์ไปด้วย ไม่เอาไม่เอา
เอาแล้ว
พี่ละฮะหน้าตาพี่แบบมาชมพี่โบที่สุดแล้วครับ
ครับ
คือถ้าไม่ โทษทีนะ
ทำหน้าง้ออยู่ตั้งนาน
เนี่ย พี่หันให้กล้องดูหน่อยฮะเนี่ยหน้าหวานหวานเนี่ย มันหน้าพี่หวานเหมาะกับ
แนวพี่เลยมันแนวพี่จริงๆ
ใช่หน้าพี่เหมือนลูกพี่ลูกน้องผมเลยลูกพี่ลูกน้องผมเป็นแบบพี่เนี่ย
ไว้ผมทรงเดียวกับพี่โบด้วย
เป็นอะไรคะ
มีพี่โบเป็นไอดอลตอนนี้เป็นตุ๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ครับ
สงสารน้องจริง
ความรู้สึกที่มีต่อพี่โบหรืออยากจะถามอะไรพี่โบฮะบอกได้เลยชื่ออะไรครับ คุณเอ็มนะครับผม
ค่ะ
คือ พี่โบจะ คือผมโตมาพี่โบครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมโตมาเพลงพี่โบครับแผ่นซื้อแผ่นแท้ตลอดครับพี่
อ๋อ อุ้ยขอบคุณครับ น่ารักมากมีอะไรจะถามพี่โบไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ้าว
ฮะ
มีอะไรอยากถามพี่โบไหมครับ
เขิน
แล้วซิงเกิลต่อไปนานไหมครับฝ่ายจะได้ฟังซิงเกิลต่อไปครับ
อ่า
ซิงเกิลนี้โปรโมทไม่เสร็จเลย ซิงเกิลต่อไปอีกนานค่ะน้องคะ
เอาไม่แน่ช่วยกันโหลดช่วยกันโหลดเยอะๆช่วยกันโหลดเยอะๆอะไร
ขอ
ยังไม่ได้
อย่างนี้นะ
ไมค์คืนด้วย
เริ่มทำเลยค่ะน้องแต่มันมีแน่นอนนะคะมีใครอยากถามกี่คำถามคะให้
ครับ
โอ้ได้หลายท่านเลยครับมีเวลานะฮะ
มีใครอยากถามไหมคะ มีใครอยากถามไหมคะ
นี่คุณพี่ท่านนู้นครับ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนำไมค์ไปเลยครับนำไมค์เลยครับ
เดี๋ยวผมเดินไมค์ให้ดีกว่าพี่โบ
ครับ
ยืนตรงนี้เลยครับ
ผมว่าพี่โบนั่งก่อนก็ได้ครับ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเรา
โทษทีนะฮะ
เชิญไมค์กันเอง
ไปบิ้วน้องเขา
คุณพี่ท่านนี้นะครับผม
ผมไปด้านหลังเลยเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล ถามพี่โบได้เลยครับ
รอคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่คะ
เราไปข้างหน้าแล้วกัน
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ขอเร่งเสียงไมค์นิดนึงนะฮะ
มีเสียงไมค์ไหมฮะ
ได้ยินไหมคะ
นิดนึง
เขาถามว่าพี่โบชอบทานข้าวคลุกกะปิไหม
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ผมว่าลาบเนี่ยนะฮะตัวดีเลยฮะ
ที ถามมาโทษที
เอาทุกคนเงียบเขาจะได้ยินคำถามนะฮะ
นะโอเค
เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่คะ
เออ
เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
ครับ
เมื่อไหร่จะมีล่ะคะพี่ปอน
อ่า ก็
ครับ
มันแว่วๆแล้วแว่วๆมาจากผู้ใหญ่เนี่ยได้ยินว่ามันจะ
ครับ
ใช่
เกือบจะมีแล้วนะคะ
เอา
แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลยังเป็นข่าวที่ยังไม่ได้ confirm ทีนี้ก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนถ้าอยาก
อ๋อยังไม่ confirm
อ่
ครับ
จะให้มีก็ต้องเป็นแรง
า
ถ้า
แปลว่าถ้าอยากให้มีเร็วๆต้องทำยังไงครับ
ครับ
ก็ต้องส่งเสียงกันออกมานิดนึงอย่าอมพดำไว้อย่างเวลาโบถามว่าอยากชมคอนเสิร์ตจากโบไหมอะไรเงี้ยก็ต้องมากดไลค์มาคอมเมนต์กันให้เยอะๆถ้ามาแค่10คอมเมนต์ใครจะจัดล่ะคะที่รัก
อ่า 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 เออ
ใช่ไหมจ๊ะค่ะไม่มีใครกล้าจัดนะคะ
คือบางทีเรายื่นไมค์ไปทุกคนแบบ
นิดนึงนะคะก็ต้องช่วยกัน
เอางี้อย่างนี้ ไปดู MV เพลงให้ความคิดถึงได้ทำงานแล้วไปเม้นใน
ค่ะ แล้วไงคะ
MV
เม้นก็ได้กดไลค์ก็ได้อะไรอย่าง
ว่าอยากดูคอนเสิร์ต
อืม
เงี้ยมีคอนเสิร์ตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปคอมเมนต์ในนั้นเลยจะได้เห็นกัน
ครบ 1 ล้านไลค์
ใน MV นะครับใน MV
พี่
เหมือนการ
ใน
ปอนนี่การตลาดสูงมากเลย
ล้านไหล
ใน YouTube
นะคะ
โอเคนะล้านไลค์
ไปคอมเมนต์ใน YouTube MV
อ่าครับผม
ค่ะ
นั่นเองครับก็ไปช่วยกันบิวนะสำหรับใครที่อยากเห็นไลฟ์สดๆนะฮะของพี่โบ
ดีครับ ได้เลย
ค่ะ
กับการเป็นคอนเสิร์ตกลับมาอีกครั้งนั่นเองนะครับนะฮะส่วนวันนี้เนี่ยโหอยากมีเวลามากกว่านี้แต่ว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยแม่ก็เสียดายแทนนะฮะเพราะว่าคุณผู้ชมที่อยู่ที่ห้องส่งที่เข้ามาในวันนี้ก็จะพิเศษเพราะเดี๋ยวพี่โบจะร้องเพลงพิเศษให้อีก
ครับผม
เอ้า
นั่นเองครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะในรายการก็ต้องล่ำลาตรงนี้อยากให้พี่โบเนี่ยนะครับฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยละกันนะฮะกับการกลับมาครั้งนี้ไม่หายไปไหนแล้วแน่นอนนะฮะแล้วก็ฝากถึงเพลงที่ทำออกมาในครั้งนี้ด้วยนะครับฝากคุณผู้ชมได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มา ดูที่นี่นะคะแล้วทุกคนที่กำลังดูอยู่ทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้แรงเชียร์มาทั้งตอนที่โบป่วยแล้วก็ไม่ป่วยด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพลงกลับมาให้ฟังแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงติชมกันด้วยนะคะ ยอมรับทุกคำติชมครับผมขอบคุณค่ะ
อืม
พี่โบเล่น Facebook Instagram อะไรไหมครับผม
Facebook มีแต่ไม่ค่อยได้เข้าค่ะ แต่ IG จะเล่นอยู่ค่ะ ชื่อ
ไอ
เอาตามเลยคุณผู้ชม
โบนะคะ beau_sunita สะกดตรงตัวเลยค่ะ
แง่
เย้
ติดตามกันได้ครับนะฮะส่วนยังไงวันนี้ในรายการนะครับต้องขอขอบคุณพี่โบนะฮะกับพี่ปอนมากๆเลยทีเดียวครับนะฮะที่ให้เกียรติมาร้องเพลงให้เราได้ชื่นอกชื่นใจให้
ค่ะ
ครับ
หายคิดถึงนะฮะสมชื่อธีม
ครับผม
GMM Music Close Up เลยละกันกลับมาครั้งนี้ขอให้เพลงขายดิบขายดีมีเพลงออกมาเรื่อยๆมีอัลบั้มแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ให้พวกเราได้ชมกันแบบเต็มๆกันสักทีนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โบและพี่ปอน ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเบรกกัน
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไป
ครับ
สั้นๆครับ
เบรกสั้นๆแป๊บหนึ่งเนาะ นะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมในห้องส่งก็จะพิเศษครับนะพี่โบก็จะอยู่กันต่อนั่นเองนะฮะส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับใครที่ส่งข้อความมาเดี๋ยวเป็นลุ้นกันต่อละกันนะฮะกับเสื้อยืดจาก
ครับ
GMM Music ของเราพร้อมกับลายเซ็นของพี่โบครับตอนนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวมาลุยกันต่อกับ Live at G ครับ
แฟนโควิดนะแฟนโควิดนะ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ ครับพี่โตครับพี่โตครับ ครับคือตั้งแต่จัดรายการมาต้องบอกว่านี่คือเป็นการที่มีคนดูเยอะที่สุดเลยนะ
ขอบคุณมากครับ ฮะ
ใช่
เป็นครั้งแรกที่ได้รับเสียงกรี๊ดขนาดนี้
กดดันอะ กดดัน
คือบรรยากาศตอนนี้
คน
กดดัน
ฮะ
เหมือนมีคน
เออ
ปล่อยหมาไปในสนามบอลตอนแข่งบอลนะฮะ
เฮ้ย
มันจะแบบว่าไอ้ตัวอะไรเข้ามาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็เลย
อ๋อ หมายถึงผู้คนแตกตื่น
พี่ว่าผู้ฟังหรือว่า
เราเนี่ยแหละ
ในตัวเรา
อ๋อเรา
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
นะฮะเอามาตรงนี้กันก่อนดีกว่านะ
นะ
อ่า
ครับเมื่อสัก
เมื่อ
ครับ
ครู่นี้นะ teaser นะครับเพลง
สักครู่ครับ
ครับ
จากโปรเจกต์ Frontage Freeform นั่นเองครับแน่
ครับก็คือเพลง
ครับก็เป็นเพลงเก่าของซาซ่า
ซาซ่าครับ
มาทำใหม่โดยคุณอ๋องนะครับแล้วก็น้องแก้มวิชญานีนั่นเองกับเพลงที่ชื่อว่าเลือกได้ไหม
ครับ
ครับ
แต่ผมจำไม่ได้เลยนะ
ซึ่งจะ พรีเมียร์วันพุธนี้นะฮะ
ครับวันพุธนี้ครับ
ทำแบบรูปแบบใหม่ freeform กันจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนของทั้งอ๋องแล้วก็น้องแก้มนะครับก็ติดตามกันได้วันพุธนี้นะฮะ
ครับ ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะฮะเราคงต้องรีบไปครับเพราะว่าสายตานี่กดดันเราเหลือเกินนะครับผม
ครับ คือทุกคนอยากเจอพี่โบมาก
ทุกคู่จับจ้อง
ใช่ครับเดี๋ยวพี่โบจะมีโชว์ปิดท้ายพิเศษสำหรับคุณผู้ชมผู้โชคดีสุดๆที่เข้ามาชมในสตูของเราในวันนี้
ใช่ อ่า ครับ
ที่นี่เท่านั้นด้วย
นั่นเองนะครับ ใช่นะฮะเพราะว่า
จะเป็นเพลงอะไรเพลงใหม่หรือเปล่า
ปูนะฮะก็ต้องติดตามกันนะครับ
ไม่รู้สิ
นะ
เพราะหลายๆคนนี่ก็เฝ้ารอคอยกันว่าอยากจะรีบกลับด้วยเนาะเพราะดูหลายคนก็น่าจะลูกๆรอกันอยู่นะครับผม
ต้องครับ ว้าย
น้องหมาน้องแมวที่บ้านนั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับ GMMZ กล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิงนะครับมีจำหน่ายที่ร้านทีวีดาวเทียมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศครับสมัครโทร1629ครับ
ดีเลยนะ โอเค ครับ ครับ ขอบคุณนะครับเราจัน1 2 3นะครับแกรมมี่ได้หมดเลยครับโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่ครับผม
ขอบคุณ KK Box ครับแอปพลิเคชันของการฟังเพลงนะครับให้คุณฟังเพลงได้ทั้งไทยสากลที่เดียวครบนะครับดาวน์โหลดได้ทันทีที่ App Store แล้วก็ Play Store นะฮะ
เจ
ใช่แล้วครับนะฮะวันนี้เวลารายการ
ครับ
Live at G ของเราหมดแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่เข้ามาชมสดๆในวันนี้ด้วยนะครับที่ได้สิทธิ์แล้วก็ไม่สละสิทธิ์นั้นแล้วก็มาเป็นกำลังใจมาชมพี่โบกันนะครับขอบคุณ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
มากๆเลยเดียวทางรายการของเรานะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคร
แล้วก็ขอเป็นตัวแทนให้พี่โบแล้วกันนะครับ ถ้ารักและชื่นชอบพี่โบนะครับพี่โบกลับมาแล้วก็อย่าลืมตามอุดหนุนเป็นกำลังใจแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะให้อุดหนุนพี่โบแบบถูกกฎหมายด้วยแล้วกันนะครับนะไปดาวน์โหลดกันได้
ใช่ ครับผม นะครับ
แต่ว่าวันนี้เวลารายการของเราหมดแล้วเดี๋ยวเรา3คนทิ้งท้ายกันด้วยเพลงนี้ครับเพลงใหม่ล่าสุดจากพี่ๆวง
ครับ ครับ
Jetset'er เพลงนี้ครับเพลงที่มีชื่อว่าสัญญาณนั่นเองครับนะวันนี้เรา3คนไปแล้วสวัสดีครับ
สัญญาณครับผม สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ